อันดับโลกมาแล้ว WBC จัดให้ ปาเกียว ตำนานกำปั้นปินคืนสังเวียนวัย 46 ปี อย่างเป็นทางการ เดอะแพ็กแมน แมนนี่ ปาเกียวอดีตนักมวยชาวฟิลิปปินส์เจ้าของแชมป์โลก 8 รุ่นคนแรกและคนเดียวของโลกเตรียมหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในวัย 46 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวหลุดมาว่าเจ้าตัวตัดสินใจที่จะกลับคืนสู่สังเวียนกำปั้นอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายที่จะชกในพิกัดรุ่นเวลเตอร์เวทที่มีมาริโอบาริออสกำปั้นชาวสหรัฐเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์ล่าสุดสภามวยโลก WB ออกมายืนยันเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยการมอบอันดับโลกคืนให้กับแมนนี่ปาเกียวในรุ่นเวลเตอร์เวทพิกัด 147 ปอนด์ที่โผล่มารั้งอันดับ 5 ทันทีแม้จะร้างสังเวียนไปนานตั้งแต่ปี 2021 จากการออกมาประกาศอันดับโลกใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมถือเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุมัติให้ตำนานกำปั้นปินได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกกับมาริโอบาริออสเจ้าของแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นเวลเตอร์เวทแน่นอนงานนี้หลายฝ่ายอาจไม่เห็นด้วยเนื่องจากมองว่าไม่ยุติธรรมสำหรับนักมวยรายอื่นๆแต่ถือเป็นโชคร้ายที่ชื่อของกำปั้นรายอื่นไม่สามารถทำเงินได้เท่ากับแมนนี่ปาเกียวที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกแม้ปัจจุบันจะมีอายุมากถึง 46 ปีแล้วก็ตาม